มาดูเคสด้วยกันนะครับ ผมมาเฉลยข้อสอบดีกว่า ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของระบบปอดของคนเรานะครับ มาดูโจทย์ครับ โจทย์บอกว่าเป็นผู้ชายเนี่ยอายุมากพอสมควร คนไข้มาด้วยอาการแน่นหน้าอกครับ แล้วก็มาด้วยหายใจเหนื่อย นอนราบไม่ได้ เอ็กซเรย์ปอดแบบนี้คิดถึงอะไรครับกอไก่เป็นหัวใจวายไหมขอไข่เป็นน้ำท่วมปอด หรือว่าคอควายเป็นปอดอักเสบ หรือว่างองูไม่เห็นความผิดปกติอะไรคำตอบคือ เฉลยนะครับ เฉลยว่าตอบกอไก่นะครับ มีหัวใจวาย แล้วก็มีขอไข่ด้วยครับ มีน้ำท่วมปอด เฉลยว่ากอไก่กับขอไข่ มาดูโจทย์ก่อนครับ โจทย์ผมให้ว่าคนไข้แน่นหน้าอกด้านซ้ายเนี่ยก็คิดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยมีอาการหายใจเหนื่อยนอนราบไม่ได้ ก็แปลว่ามันน่าจะมีผลข้างเคียงที่ทำให้มีภาวะน้ำท่วมปอดหรือว่าหัวใจวายนั่นเองนะ ดูในรูปนี้นะครับ ถามว่าเอ็กซเรย์เราเห็นอะไรบ้าง หัวใจวายคือตัวหัวใจมันโต การที่เราวัดหัวใจเนี่ยวัดยังไงนะ มันมีสัดส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า ซี ที ratio ครับ cardio thoracic ratio เราดูสัดส่วนว่าหัวใจมันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่กับผนังทรวงอก เราวัดเส้นนี้นะครับ อ่าลองดูนะ เอาเส้นนี้ครับ เส้นนี้คือชายปอดด้านด้านขวา ชายปอดด้านขวา เราลากเส้นชายปอดด้านขวาไปหาชายปอดด้านซ้าย เราลากเส้นสมมุติว่าเนี่ย เราก็วัดดูครับว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ เอ็กซเรย์คือในในคอมพิวเตอร์ เอ็กซเรย์จะวัดได้อะเราก็วัดดูสมมติว่ามันอาจจะสัก ยี่สิบเซนติเมตรก็ได้ครับ ก็วัดดูว่ากี่เซนติเมตร แล้วเราก็วัดขอบหัวใจอ่ะ ขอบของหัวใจด้านขวาไปหาขอบหัวใจด้านซ้ายเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ เรามาหารกันก็เป็นสัดส่วนเนี่ยก็คือสัดส่วนของหัวใจเนี่ยกับสัดส่วนของทรวงอกเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่ามันน่าจะมีหัวใจโต ในเคสนี้ดูคร่าวๆก็ได้ครับด้วยตารู้สึกว่ามันโตไหม ตรงนี้ไหมโอ้ดูฝั่งนี้ดิครับ มันกินไปจนจะเต็มผนังด้านซ้ายแล้ว แปลว่าหัวใจคนไข้โตนะ ถ้าเราวัด ซี ที ratio หรือว่า cardiothoracic ratio มันมันเกิน ศูนย์จุดห้า แน่นอนครับ มันใหญ่ขนาดนี้มันเกินแน่นอนนะ ก็แปลว่าเคสนี้มีลักษณะของหัวใจโต ซึ่งเวลาที่คนไข้มีภาวะหัวใจวาย มันก็จะสัมพันธ์กับเรื่องหัวใจโตด้วยนะ คือหัวใจมันใหญ่ มันมีปริมาณเลือดในหัวใจเยอะ ถามว่าทำไมหัวใจมันถึงใหญ่นะ ปกติแล้วหัวใจคนเราก็บีบใช่ไหม บีบคาย บีบคาย เพื่อเอาเลือดออกไปครับ แต่ทีนี้พอคนไข้คนนี้อาจจะมีผนังกล้ามเนื้อหัวใจด้านหน้าที่มีการขาดเลือด การบีบตัวของหัวใจมันก็ไม่ดี ดังนั้นในเลือดมันก็จะขังในหัวใจเยอะ พอเลือดเยอะปุ๊บหัวใจมันก็จะป่องเลยครับ ก็เป็นลักษณะที่หัวใจมันใหญ่ขึ้น ดูสัดส่วนนะ เห็นไหม มันใหญ่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าเป็น cardiomegaly คำว่า cardio แปลว่าหัวใจครับ คำว่า megaly แปลว่ามันโตนั่นเองนะ เคสนี้เห็นไหม ถ้าเป็นพยาบาลฉุกเฉินก็ต้องมองออกว่าหัวใจมันโตครับ แล้วก็ประวัติเนี่ยก็ดูเหนื่อยนอนราบไม่ได้ ก็น่าจะเป็นเรื่องของหัวใจวาย แล้วถามว่าทำไมคนไข้ที่เหนื่อยหัวใจวายนอนราบถึงไม่ได้นะ เพราะว่าเวลานอนราบอะครับ น้ำมันก็ท่วมในปอดเนี่ย คือถ้าคนไข้นั่ง ปกติปอดคนเราเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างบนอย่างนี้นะ คือถ้าเราเรานั่งอยู่ครับ ออกซิเจนมันจะเข้าปอดได้ดี น้ำถ้าเกิดว่ามีน้ำในปอดจริงมันก็จะอยู่ข้างล่าง มันก็จะมีพื้นที่ด้านบนที่เขายังหายใจได้ แต่ถ้าเวลาที่เขานอนราบอะครับ ก็คือมันมันเท่ากันหมดเลยอะดังนั้นเนี่ยน้ำในปอดมันก็จะกระจายไปแนวราบ คนไข้ก็เลยเหนื่อย สังเกตว่าพอให้เขานอนราบเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ยอมอะเขาอยากจะนั่งไง อันนี้ประวัตินะครับคำว่านอนราบไม่ได้นั่นเองนะแปลว่าสงสัยภาวะน้ำท่วมปอดแล้วก็หัวใจวาย มันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ถามว่าแล้วทำไมหัวใจวายถึงมีน้ำท่วมปอดนะ ทำไมนะทำไมหัวใจวายถึงมีน้ำท่วมปอด ถ้าเราเข้าใจกลไกของการเดินทางของเส้นเลือดนะอันนี้คือหัวใจห้องห้องไหนนะครับนี่คือหัวใจห้องซ้ายห้องซ้ายล่างนี่คือหัวใจห้องขวานะครับขวาล่าง มาดูก่อนนะอันนี้คือเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดข้างบนเรียกว่า superior vena cava เส้นเลือดข้างล่างเรียกว่า inferior vena cava เวลาที่เลือดจากร่างกายครับเลือดที่ใช้แล้วเช่นที่แขนที่ขาเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาในในหัวใจใช่ไหมเลือดที่หูศีรษะเนี่ยเลือดดำมันก็เข้ามาที่หัวใจห้องบนบนขวานะเลือดจากส่วนขาก็เข้ามาที่หัวใจห้องบนขวาจากนั้นเนี่ยเลือดมันก็ส่งมาที่หัวใจห้องล่างขวาหัวใจห้องล่างขวาส่งเลือดไปไหนครับ ไปปอดใช่ไหมไปฟอกที่ปอดมันก็ส่งเลือดปุ๊บออกไปเส้นเลือดเนี่ยเส้นเลือดตรงนี้มันมีชื่อว่า pulmonary artery นะแต่ผมไม่ได้วาดภาพให้ดูมันไปฟอกที่ปอดเลือดมันก็จะไปที่ปอดทั้งสองข้างพอไปฟอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ออกซิเจนมามาใช้ในพลังงานนะ เลือดในปอดมันก็จะกลับมาที่หัวใจใช่ไหมมาที่หัวใจห้องไหนครับ หัวใจห้องซ้ายบนครับนี่คือหัวใจห้องซ้ายบนเลือดมันกลับมาที่หัวใจห้องซ้ายบนจากนั้นเนี่ยเลือดที่ดีอ่ะมันก็มาที่หัวใจห้องซ้ายล่างแล้วมันก็ส่งไปที่เส้นเลือดเอออร์ต้าไปเลี้ยงร่างกายทีนี้คนไข้คนนี้ครับเขามีภาวะผนังกล้ามเนื้อหัวใจด้านหน้าที่มีการขาดเลือดคือตรงนี้ผนังด้านหน้าขาดเลือดดังนั้นเนี่ยหัวใจห้องซ้ายล่างเนี่ยมันวายครับคือการบีบตัวมันได้ไม่ดีเราดูนะมันบีบตัวได้ไม่ดีเราย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปถามว่า หัวใจห้องซ้ายล่างเนี่ยมันรับเลือดจากไหนนะห้องซ้ายบนแล้วหัวใจห้องซ้ายบนรับเลือดจากไหนครับปอดไงแปลว่าเลือดที่ฟอกแล้วเนี่ยจากปอดมันจะเข้ามาที่หัวใจห้องซ้ายบนแต่ว่าผนังทั้งหมดนะครับทางด้านซ้ายมันวายดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดการจราจรที่คับคั่งเลือดที่อยู่ในปอดมันก็จะเข้าหัวใจไม่ได้ไงดังนั้นเนี่ยเลือดมันก็จะอยู่ในปอดเยอะเนี่ยครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นน้ำท่วมปอดนั่นเองนะสาเหตุก็มาจากการที่หัวใจห้องซ้ายมันวายอ่ะต้นกำเนิดคือเนี่ยหัวใจห้องซ้ายวายเลือดในปอดก็เลยกลับเข้าสู่หัวใจไม่ได้ก็เลยมีน้ำอยู่ในปอดเยอะเขาถึงเรียกว่าเป็นภาวะน้ำท่วมปอดนะซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยน้ำท่วมปอดเขาเรียกว่าเป็น pulmonary edema คำว่า pulmonary แปลว่าปอดครับคำว่า edema หมายถึงการบวมก็คือมีน้ำอยู่ในปอดเราเรียกว่าปอดบวมไหม ไม่นะครับเพราะว่าปอดบวมน่าจะเป็นเออถ้าภาษาไทยปอดบวมหมายถึงเรื่องของการติดเชื้อนะนิโมเนียครับปอดบวมแต่นี่คือมีน้ำท่วมปอดเราใช้ภาษาภาษาไทยว่าน้ำท่วมปอดจะเห็นว่าหัวใจอยู่ตรงกลางนะหัวใจก็อยู่เป็นสัดส่วนตรงกลางตรงกลางเนี่ยเขามีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mediastinum mediastinum ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางคำว่า medias media แปลว่าตรงกลางครับก็คือสิ่งที่อยู่ตรงกลางมันแขวนอยู่ตรงกลางทรวงอกก็ประกอบด้วยอะไรบ้างอะประกอบด้วยหัวใจครับหัวใจแล้วก็ประกอบด้วยเส้นเลือดเอออร์ต้านะที่โค้งประกอบด้วยหัวใจห้องขวาหัวใจห้องซ้ายแล้วก็เห็นเส้นเลือด superior inferior vena cava เนี่ยอันนี้คือส่วนตรงกลางยังไม่พอนะครับมันยังประกอบไปด้วยของหลอดลมด้วยนะเทเคียก็เป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางเหมือนกันเราต้องจำให้ได้นะว่า mediastinum เนี่ยส่วนตรงกลางประกอบด้วยอวัยวะอะไรบ้างเพราะว่าอนาคตถ้าเราไปเจอโรคแปลกๆครับอย่างเช่นเรื่องของเส้นเลือดเอออร์ต้าที่มีการปริแตกเซาะผนังหรือที่เรียกว่า Aortic dissection เนี่ยเราจะดูที่ตรงนี้ว่า mediastinum มันมีความกว้างเท่าไหร่ เราจะต้องเข้าใจเรื่องของการวิพากษ์ตรงนี้ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับเห็นเส้นเลือด aorta ไหม aorta มันก็จะเห็นภาพเงาของ mediastinum ส่วนบนเนี่ยถ้าเราวัดขนาดตรงตั้งแต่เส้นเลือดดำ infi superior vena cava ไปกระทั่งถึง aorta ตรงส่วนที่โค้ง aorta ครับมันจะเป็นส่วนโค้งของมันเห็นไหมส่วนที่มันโค้งตรงนี้ถ้าเราวัดเส้นนี้ไปถึงเส้นนี้ครับมันก็จะไม่เกินแปดเซนติเมตรนะหรือว่าเอาตามตำรานี่คือ แปดจุดแปดเซนติเมตรในในท่านอนครับแปดเซนติเมตรเนี่ยมันก็จะไม่เกินแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มีเส้นเลือด aorta ที่มันปริครับอย่างเช่นความดันสูงมากแล้วก็ผนังข้างในมัน ปริแตกนะครับคือถ้ามันแตกออกมาข้างนอกคือตายนะแต่บางคนผนังมันปริแต่ชั้นในอ่ะแต่ชั้นนอกมันยังยึดไว้อยู่อ่ะสิ่งที่เห็นคืออะไรอ่ะมันก็จะปูดเลยครับใช่ไหมเพราะว่าผนังข้างในมันร่อนอ่ะมันก็จะปูดบวมเหมือนแบบเหมือนเวลาที่ฝ้าเพดานมันมันร่อนอ่ะมันก็จะบวมเป่งขึ้นมาก็เลยทำให้เราเนี่ยวัดพบว่า mediastinum มันกว้างมันมากกว่าแปดเซนเห็นไหมว่าการที่เราเรียนรู้เรื่อง mediastinum เนี่ยมันมันช่วยได้เยอะมากครับช่วยได้เยอะแล้วก็ตรงนี้นะครับจุดตรงเนี้ย บริเวณนี้ผมไม่ได้วาดให้ดูมันคือส่วนที่เรียกว่า hilar hilar แปลว่าขั้วครับ hilar hilar คืออะไรอ่ะมันเป็นส่วนของเส้นเลือดจากปอดที่เข้าสู่หัวใจดูตำแหน่งนี้นะเห็นเส้นดำๆไหมครับที่มันออกไปจำได้ไหมหัวใจใช่ไหมครับหัวใจมันมีห้องบนหัวใจห้องบนขวารับเลือดจากร่างกายส่งมาให้หัวใจห้องล่างขวาแล้วมันก็ส่งไปเส้นเลือดตรงนี้นะครับเส้นเลือดสีดำตรงนี้มันชื่อว่า pulmonary artery ส่งไปปุ๊บมันก็จะมีแขนงอ่ะที่ออกไปปอดมันออกไปปอดนะซึ่งแขนงเนี่ยผมไม่ได้วาดให้ดูแขนงก็เป็นแขนงของหลอดเลือดนะครับมันก็จะประกอบส่วนตรงขั้วเขาเรียกว่า hilar มันก็ประกอบด้วยเส้นเลือดนี่แหละปนๆกันแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยในภาพเอ็กซเรย์เราแทบจะไม่เห็นไม่เห็นตรงขั้วว่ามันนูนหนาเลยนะเพราะว่าเส้นเลือดที่ไปปอดมันก็ไม่ได้โตอะไรมันก็จะเล็กๆไปนะแล้วเวลาที่เลือดในปอดกลับมากลับที่ไหนนะมันกลับมาที่หัวใจห้องบนใช่ไหมครับห้องบนซ้ายมันก็จะมีแขนงของเส้นเลือดปอดที่เข้ามา ถ้าเกิดว่าเราว่ามันจะเหมือนหนวดแมวอ่ะมีเส้นๆตรงนี้ครับทีนี้มันสำคัญยังไงอ่ะผมเล่าให้ฟังเวลาที่มีน้ำท่วมปอดนะครับมีภาวะหัวใจวายหรือว่าน้ำท่วมปอดนะครับถ้าหากว่าคนไข้มีน้ำท่วมปอดเนี่ยคือเลือดจากปอดมันกลับเข้าสู่หัวใจได้ได้ยากใช่ไหมมันก็เลยมีเลือดขังอยู่ในปอดเยอะปริมาณสารน้ำที่ขังในปอดเยอะดังนั้นเนี่ย hilar ก็จะ นูนครับใช่ไหมเส้นเลือดมันก็จะโป่งอ่ะเพราะว่ามันเข้าหัวใจไม่ได้ก็เลยเห็นว่า hilar ตรงขั้วมันดูใหญ่ขึ้นซึ่งเราใช้จุดนี้แหละครับในการดูว่าเอ็กซเรย์ที่เราเห็นเนี่ยมีภาวะน้ำท่วมปอดหรือเปล่าใช่ไหม pulmonary congestion pulmonary edema ไหมเราดูที่ hilar ครับถ้า hilar มันนูนขึ้นมาเป็นสีขาวนูนเด่นก็แปลว่าเส้นเลือดในปอดมันมีการคับคั่งนะครับการจราจรรถมันติดเลือดมันเข้าหัวใจได้ไม่ดีก็บอกว่าเนี่ยมีน้ำท่วมปอดเห็นไหมครับว่าตรงสีขาวเนี่ยมันมันนูนมากเลยเหมือนที่ว่าผนังหัวใจนี่คือผนังหัวใจนะผนังหัวใจด้านขวาอันนี้คือผนังหัวใจด้านซ้ายตรงนี้ครับคือส่วนที่เรียกว่า hilar คือขั้วของมันน่ะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ หลอดลมใช่ไหมแต่ว่าหลอดลมมันจะเป็นสีดำนะแล้วก็ประกอบด้วยส่วนของเส้นเลือดไงเส้นเลือดที่ไปปอดด้วยและเส้นเลือดที่เข้าปอดด้วยเป็นแขนงของคอขวดนะครับตรงนี้ จะเห็นว่าคอขวดมันมันนูนมากเลยครับมันใหญ่มากเพราะว่าปอดเนี่ยมีแต่น้ำอ่ะมันออกไปไม่ได้ไงก็เลยทำให้เห็นขั้วของมันเนี่ยมีลักษณะของหนานะครับเรามาเปลี่ยนภาษาแพทย์ดีกว่าดีไหมภาษาแพทย์ตรงขั้วนี้เรียกว่า hilar ครับคำว่านูนเด่นเรียกว่า prominent ครับก็เลยใช้ศัพท์ว่าเห็นลักษณะของ perihilar prominent คำว่า peri หมายถึงรอบๆครับรอบๆทั้งหมดเนี่ย perihilar prominent มันดูนูนหนานะจำคำศัพท์คำนี้ไว้นะครับ perihilar prominent เป็นคำที่บ่งบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมปอดนะครับ แล้ว hilar มันอยู่ตรงไหนจำให้ได้นะครับเห็นภาพนี้ไหมครับนี่คือหัวใจใช่ไหมครับแล้วก็เห็นเส้นนี้ไหมผมเริ่มวาดเส้นให้มันชัดขึ้นแขนงตรงด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยคือแขนงที่เส้นเลือดที่ไปปอดแล้วก็เส้นเลือดที่กลับมาที่ปอดปกติแล้วมันก็จะเล็กๆนะเพราะมันไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับแต่เคสเนี้ยครับเห็นไหมครับว่าเนื้อปอดทั้งหมดเนี่ยมันมีแต่น้ำแบบปอดมันชุ่มน้ำอ่ะมันเหมือนเหมือนทิชชู่ที่เปียกน้ำเหมือนฟองน้ำมันมีแต่น้ำอะครับดังนั้นเนี่ยเส้นเลือดในปอดมันก็เลยจะนูนเด่นขึ้นมาคำว่าเส้นเลือดในปอดนูนเด่นเรียกว่า prominent นะครับ prominent คือมันนูนเด่นมาดูด้วยกันนะเห็นภาพนี้ไหม hilar นูนไหมครับนูนเนี่ยเท่ากับนิ้วโป้งครับเห็นไหมตรงนี้มันใหญ่มากเลยเห็น hilar ที่ที่มันดูดูโดดเด่นดูนูนขึ้นมาเราเห็นเส้นเลือด เส้นเส้นเล็กๆในปอดไหมครับเห็นไหมมันจะเป็นเส้นๆเหมือนกับเหมือนกับเส้นไม้กวาดที่มันกระจายออกไปซึ่งปกติแล้วมันไม่เห็นนะครับปอดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสีดำเพราะว่าตัวตัวปอดมีถุงลมมีอากาศมันเป็นสีดำแต่ปรากฏว่าลักษณะอันนี้เราจะเห็นแบบมันดูมีสีขาวที่มันกระจายขึ้นไปซึ่งสีขาวก็คือเส้นเลือดที่มันนูนขึ้นมาจากการที่มันมีน้ำขังในปอดเนี่ยเส้นเลือดมันก็เลยโป่งขึ้นมา มันเหมือนน้ำที่ระบายได้ช้าครับคิดถึงเวลาที่มันมีน้ำท่วมอ่ะแล้วก็แบบถนนหน้าบ้านเรามีแต่น้ำขังมีขยะไปอุดตันนี่ครับมันก็เลยเห็นน้ำเจิ่งนองก็คือถนนมันก็บวมนั่นเองนะเหมือนกันครับหัวใจห้องซ้ายเขาวายครับดังนั้นเนี่ยเลือดมันก็เลยกลับเข้าสู่หัวใจไม่ได้มันก็เลยเกิดน้ำท่วมไงเอ่อนองเราก็เลยเห็นเส้นเลือดในปอดที่มันชัดขึ้นคำว่าชัดขึ้นเรียกว่า prominent นะครับดูให้ได้นะรูปนี้มีความน่าสนใจมากเพราะว่าคนไข้เนี่ยเกิดภาวะหัวใจวายน้ำท่วมปอดระยะแรกๆครับดูแทบจะไม่ออกเลยนะเราก็เลยต้องใช้หลักการเรื่องของหนึ่ง perihilar prominent ครับเห็นเส้นเลือดที่ hilar เนี่ยมันดูนูนขึ้นมาอย่างที่สองก็คือในเนื้อปอดก็เห็นลักษณะของ vascular congestion หรือว่าเส้นเลือดที่มันนูนหนาขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นตัวบ่งบอกแรกๆแล้วก็เห็นลักษณะของหัวใจที่มันใหญ่ขึ้นนะ cardiomegaly เดี๋ยวมาดูรูปถัดไปจะเข้าใจมากขึ้นนะครับรูปที่แบบว่าหัวใจมันวายเยอะมันก็จะโอ้โหเป็นฝ้าเต็มไปหมดเลยครับอันนี้ระยะแรกๆระวังพลาดนะถ้าฟังปอดนะครับเจอไหมได้ยินนะครับเวลาฟังปอดข้างหลังเนี่ยก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบเหมือนเสียงขยี้ผมอ่ะ ถามว่าทำไมเป็นกรอบแกรบเวลาที่ถุงลมมันมีน้ำปกติถุงลมมันก็จะมีลมใช่ไหมมันไม่ได้มีน้ำนะครับเวลาที่ถุงลมมีน้ำอยู่ข้างในคือน้ำท่วมปอดเนี่ยน้ำมันก็แพร่มาที่ถุงลมด้วยเวลาที่ถุงลมมันขยายอ่ะเวลาที่มีน้ำมันก็จะมีเสียงกรอบแกรบเหมือนเสียงขยี้ผมอ่ะเขาเรียกว่า crepitation นะซึ่งฟังปอดได้ยินนะครับทีนี้บางคนฟังแล้วก็ไม่ได้ยินนะครับถามว่าทำไมนะเพราะเราฟังปอดด้านหน้าไงด้านหน้ามีองค์ประกอบเยอะมีกล้ามเนื้อมีไขมันมีเต้านมเนี่ยบางทีฟังปอดมันไม่ค่อยได้ยินนะครับแนะนำว่าฟังปอดไปฟังด้านหลังนะปอดคนเราส่วนใหญ่มันอยู่ที่ด้านหลังนะครับพื้นที่ปอดอยู่ด้านหลังถ้าเราไปฟังปอดด้านหลังเนี่ยก็จะได้ยินเสียง crepitation ชัดเจนหลายครั้งที่คนไข้มาด้วยเหนื่อยครับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมาด้วยเหนื่อยเนี่ยออกซิเจนมันต่ำนิดนึงนะพอผมไปฟังปอดด้านหลังได้ยินเสียง crepitation ก็เนี่ยแหละครับมันเกิดภาวะหัวใจวายเกิดขึ้นนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับอ่ะดูตรงนี้ไหมอ่ามีอีกสิ่งหนึ่งคือ hilar ผมให้ดู hilar ก็ยังวาดรูปเดิมอยู่ครับเห็นเส้นสีแดงไหมครับเส้นสีแดงแล้วก็มีเส้นสีดำเนี่ยก็คือเลือดที่ไปปอดเลือดที่กลับเข้าปอดมันเป็นแขนงเส้นเลือดอะที่รวมกันตรงนี้เขาเรียกว่า hilar เวลาที่น้ำมันท่วมปอด hilar มันก็จะนูนขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ดูรูปนี้ก็คือผมชี้ให้ดูเรื่องของ hilar ที่มันนูน perihilar prominent ครับมาดูภาพนี้นะครับอ่าทีนี้ข้อนี้ตอบไปแล้วนะข้อเจ็ดถามว่ามันเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการดูเรื่องของเอ็กซเรย์หัวใจวายครับข้อเจ็ดบอกว่าเส้นที่ลากเส้นสีดำที่ลากตรงนี้เส้นนี้ครับมันมีชื่อว่าอะไรนะเออแล้วก็ค่าปกติคือเท่าไหร่จริงๆมันต้องคือเส้นทั้งหมดนะสัดส่วนนะครับเขาเรียกว่ากอไก่นะครับ cardio thoracic ratio หรือว่า ซี ที ratio เราลากจากไหนนะผนังหน้าอกครับด้านหนึ่งไปหาด้านหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งค่านะเอาตั้งไว้เป็นตัวหารนะครับจากนั้นเนี่ยดูว่าลักษณะของหัวใจขอบหัวใจข้างหนึ่งกับข้างหนึ่งเนี่ยมันห่างกันห่างกันเท่าไหร่เราก็เอาสัดส่วนมาหารกันอันนี้เป็นการวัดคร่าวๆมากนะเราเห็นไหมผมลากเอาจากตัวที่กว้างที่สุดอะแต่ว่าบางตำราเนี่ยเขาเอาเป๊ะไงเขาจะเอาหลอดลมแบ่งครึ่งก่อนครับแล้วเขาจะดูว่าครึ่งของหลอดลมเนี่ยมันไปถึงตรงไหนที่กว้างที่สุดนะเอาค่านั้นนะแล้วก็ไปอีกด้านนึงเนี่ยตรงไหนกว้างที่สุดเพื่อให้ได้ค่าที่แม่นยำแต่ถ้าเราทำงานฉุกเฉินก็เอาคร่าวๆก็ได้ครับดูด้วยสายตาสัดส่วนหัวใจกับสัดส่วนของผนังทรวงอกมันมันเท่าไหร่เคสเนี้ยเกินไหมเกินครับมันเกิน ศูนย์จุดห้า แน่นอนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าบอก ศูนย์จุดห้า อาจจะแบบเอ๊ะมันไม่ค่อยเข้าใจแต่ถ้าบอกว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกินครับเพราะหัวใจมันโตไง นี่เขาก็วัดนะเออ perihilar อีกอันนึงนะครับมีมีมีสิ่งที่บอกว่าหัวใจวายระยะแรกๆเนี่ยมันดูยากไงแต่ถามว่าถ้าตั้งใจดูทฤษฎีมันก็มีนะมันบอกได้นะเมื่อกี้เราคุยเรื่องของ perihilar ที่มันนูนเด่นใช่ไหมครับ perihilar prominent เห็นเรื่องของเนื้อเนื้อหลอดเลือดในเส้นเลือดปอดที่มันดูนูนเด่นขึ้นแล้วก็เห็นลักษณะของหัวใจที่โตขึ้นไงใช่ไหม ซี ที ratio มากกว่า ห้าสิบเป เปอร์เซ็นต์ ยังมีอีกอันนึงครับมีนี่ข้อแปดครับเห็นเส้นสีขาวนี่ไหมครับมองเห็นไหมมันจะมีเส้นเล็กๆเหมือนกับเหมือนกับเข็มที่ทิ่มมาสามที่นะครับหนึ่ง สอง สามเส้นนี้ก็คือชายปอดมันจะมีเส้นที่วิ่งออกมาเส้นตรงชายปอดถ้าถามว่าเส้นชายปอดเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเส้นนี้มันบ่งบอกว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดนะครับเวลาที่มีน้ำท่วมปอดนะครับก็จะเห็นลักษณะที่ที่น้ำมันแทรกเข้าไปในเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อปอดเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งคำว่า interstitium ครับคือในในถุงลมมันติดกันใช่ไหมถุงลมติดกันแต่ว่าช่องว่างของถุงลมที่มันติดกันเนี่ยมันจะมีมีพวกเซลล์อยู่ด้วยเขาเรียกว่า interstitium เวลาที่น้ำท่วมปอดมันก็จะเห็นเส้นเนี้ยเป็นเล็กๆนะครับแปลว่าน่าจะมีภาวะน้ำท่วมปอดเกิดขึ้นนะเส้นนี้เรียกว่า Kerley อะไรครับ เฉลยนะกอไก่ครับเขาเรียกว่า Kerley B line คือถ้าเราเห็น Kerley B line ก็บอกบอกว่าน่าจะมีเรื่องของน้ำท่วมปอดเส้นนี้ดูดูยากนิดนึงนะครับอืมอาจจะต้องปรับภาพให้มันดูเข้มนิดนึงเห็นไหมเห็น Kerley B line เป็นเส้นๆนะครับดูออกไหมเป็นเส้นๆของ Kerley B line ก็คือเส้นตรงนี้แหละครับเวลาที่มันมีน้ำอยู่ในปอดเยอะตรงเนื้อเยื่อที่อยู่ในระหว่างถุงลมอ่ะเขาเรียก interstitium อ่ะเนื้อเยื่อตรงนี้มันก็จะบวมก็จะมีน้ำเข้ามาแทรกก็เลยทำให้เราเห็นเป็นเส้นๆนะครับ Kerley B line นะอ่ะดูนี่นี่คือภาพถุงลมนะครับถุงลมนะปกติถุงลมมันก็มีแต่ลมอะครับมันไม่ได้มีน้ำนะมีแต่ว่าเนี่ยพอมีน้ำท่วมปอดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีน้ำเข้าไปฉาบอยู่ในถุงลมเวลาที่ฟังปอดก็มีเสียง crepitation นะเป็นเสียงของน้ำที่อยู่ในถุงลมก็จะกรอบแกรบเป็น crepitation และทีนี้ interstitium คืออะไรอ่ะทำไมถึงเกิด Kerley B line อันนี้คือถุงลมอันที่หนึ่ง อันนี้คือถุงลมอันที่สองเห็นไหมครับว่าช่องว่างถุงลมเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยเส้นเลือดบ้างมีของเหลวระบบน้ำเหลืองอ่ะคือชิดกันมันก็มีเนื้อเยื่อที่มันประกอบกันนะครับตรงนี้พอมันน้ำท่วมปอดเนี่ยเนื้อเยื่อมันก็จะบวมครับมีเส้นเลือดตรงนี้ก็เลยเห็นลักษณะที่เป็นเส้นเส้นตรงขอบครับอันนี้เขาเรียกว่า Kerley B line นะ มาดูรูปถัดไปนะครับ อ่านี่ข้อนี้ถามว่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นหัวใจวายครับแต่ว่าลักษณะมันค่อนข้างจะเยอะ ถามว่าผู้ป่วยคนไข้เป็นโรคไตนะครับไตวายเรื้อรัง คนไข้ไม่ได้ล้างไตอ่ะอยู่ดีก็ไม่ล้างไตวันนี้ก็ความดันสูงมากสมมติว่าความดันสักสองร้อยสี่สิบสูงมากเลยครับแล้วก็มาด้วยอาการเหนื่อยนอนราบไม่ได้เหนื่อยนอนราบไม่ได้เราคิดถึงหัวใจวายใช่ไหมแล้วก็ผมให้ประวัติเป็นโรคไตมันก็น่าจะมาทางเรื่องของน้ำเกินเนี่ยไม่ได้ล้างไตก็แปลว่าน้ำในปอดมันก็น่าจะเยอะเราก็เดาได้ว่าน่าจะมีภาวะหัวใจวายไม่น่าจะมีน้ำท่วมปอดนี่แหละเอ็กซเรย์นี้เรียกว่าอะไรครับ ดูออกไหมเขาเรียกว่า bat wing นะครับ bat wing เหมือนกับปีกของค้างคาวนะเหมือน bat wing ไหมเหมือนปีกค้างคาวที่มันกระจายออกไปเหมือนเดิมครับเอ็กซเรย์ที่หัวใจวายน้ำท่วมปอดดูอะไรบ้างนะหนึ่ง perihilar prominent เนี่ยอันนี้เด่นไหมโอ้นูนมากนูนขนาดนี้ไหมเห็นไหมว่ามันดูเปลอะครับดูการเปลอะของของเอ็กซเรย์นะในปอดเห็นไหมว่าส่วนที่ใกล้หัวใจอ่ะ ใกล้ใกล้หัวใจจะเปลือกขาวมากแต่ส่วนที่ไกลออกไปก็จะเริ่มดำเพราะว่าตรงไฮล่ามันนูนนะครับเลือดมันกลับจากปอดเข้าสู่หัวใจไม่ได้ไงเลือดมันขังในในปอดเยอะมันก็เลยทำให้เส้นเลือดปอดมันนูนขึ้นมาการที่เส้นเลือดปอดมันนูนเนี่ยมันมีน้ำในเส้นเลือดปอดมันก็จะเห็นลักษณะเป็นสีขาวอะครับน้ำเนี่ยเอ็กซเรย์มันจะเห็นสีขาวก็คือพวกพวกน้ำบ้างถ้ากระดูกก็จะขาวมากนะถ้าเกิดเป็นพวกเนื้อปอดมันก็จะ ดำๆนะครับเพราะว่าถ้าถ้าลมเนี่ยจะเห็นเป็นสีดำจะเห็นว่าเนี่ยแทนที่มันควรจะเป็นสีดำของอากาศใช่ไหมเนื้อปอดมันกลับเป็นสีขาวอ่ะเพราะว่ามันมีมันมีน้ำที่เข้าไปอยู่ในเส้นเลือดเนี่ยมันนูนขึ้นมาแล้วก็การนูนเนี่ยมันดูเด่นมากครับคือแบบมันกระจายเป็นก้อนแล้วครับมันเหมือนกับปีกค้างคาวไงอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของน้ำท่วมปอดนะครับหัวใจโตไหม โตครับดูสัดส่วนนี่ ซี ที ratio นะ cardio thoracic ratio ดูคร่าวๆก็ได้มันมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับหัวใจโตขนาดนี้เราวัดจากไหนนะผนังหัวใจไอ้ผนังทรวงอกด้านหนึ่งไปหาอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ผนังของหัวใจด้านหนึ่งไปหาอีกด้านหนึ่งจะเห็นว่ามันใหญ่ว่าอะไรครับใหญ่เนี่ยมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนไข้คนนี้มีหัวใจโตด้วย เขาเรียกว่า bat wing นะ bat wing สำคัญยังไงรู้ไหม bat wing เป็นตัวที่บอกว่าเป็นหัวใจวายระยะแรกๆครับคือหมายถึงเป็นเฉียบพลันอะฉับพลันเขาเรียกว่า acute pulmonary edema คือตอนที่หัวใจบีบตัวครับปรากฏว่าได้เห็นเนี่ยความดันมันสูงมากคนไข้เป็นโรคไตไตวายเรื้อรังอยู่แล้วนะแล้วก็ความดันเขาสูงมากสมมติว่าความดันต้องสองร้อยห้าสิบเนี่ยหัวใจบีบตัวได้ไหมมันบีบไม่ได้ครับมันก็เลยเกิดภาวะน้ำท่วมปอดอันนี้เป็นภาวะหนึ่งที่ต้องเรียนรู้นะเป็นภาวะที่เรียกว่าเป็น hypertensive emergency ครับเป็นภาวะฉุกเฉินวิกฤตทางความดันเนี่ยเพราะว่าความดันที่สูงมากทำให้หัวใจมันวายนะครับมาดูในภาพหัวใจนะผมเล่าให้ฟัง มาดูนะทีนี้ความดันมันสูงมากอ่ะดูตรงนี้ก่อนนะนี่คือหัวใจห้องซ้ายล่างหัวใจห้องซ้ายล่างบีบตัวส่งเลือดไปเลี้ยงเอออร์ต้านะไปเลี้ยงร่างกายมันผ่านทางเส้นเลือดเอออร์ต้ามันก็ไปเลี้ยงร่างกายปรากฏเคสนี้อยู่ดีความดันเขาสูงมากคือความดันเดิมมันอาจจะแบบหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแต่วันนี้วันนี้วันดีคืนดีหูยไม่ได้ล้างไตไงความดันมันคั่งเยอะคือน้ำในร่างกายมันเยอะความดันในหลอดเลือดมันก็เยอะไงสมมุติว่าความดันได้ต้องสองร้อยห้าสิบเนี่ยสูงไหมสูงมากคนเราไม่ควรจะมีความดันถึงสองร้อยห้าสิบปรากฏว่าหัวใจมันสู้ไม่ไหวยอมแพ้ครับไม่สามารถจะบีบตัวไปสู้ความดันสองร้อยห้าสิบได้ดังนั้นเนี่ยหัวใจมันก็เลยวายฉับพลันมันสู้ไม่ได้พอหัวใจห้องซ้ายมันวายมันระบายน้ำไม่ได้ถามว่าอะไรเกิดขึ้นนะย้อนกลับไปครับหัวใจห้องซ้ายรับเลือดจากหัวใจห้องซ้ายบนใช่ไหมหัวใจห้องซ้ายล่างรับเลือดจากหัวใจห้องซ้ายบนแต่ว่าหัวใจห้องซ้ายล่างไม่สามารถระบายเลือดไปร่างกายได้เพราะว่าความดันมันสูงมากมันสู้ไม่ไหวครับเลือดมันก็เลยท้นกลับไงมันก็ท้นกลับมาที่หัวใจห้องซ้ายบนนะท้นไปไหนต่อครับไปปอดไงเพราะว่าปอดเนี่ยส่งเลือดมาที่หัวใจใช่ไหมดังนั้นเนี่ยปอดก็เลยลักษณะเหมือนฝ้าเป็น bat wing นะครับเป็นเฉียบพลันเนี่ยคือ มันไม่สามารถระบายได้ทันทีมันก็เลยเห็นลักษณะที่กระจายเป็น bat wing ครับอันนี้ลักษณะเฉพาะมากนะเขาเรียกว่าเป็น acute pulmonary edema ก็คือเป็นภาวะที่มีน้ำท่วมปอดฉับพลันซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไปดูเคสนะครับคนไข้จะมีความดันที่สูงมากสูงแบบสูงมากครับแล้วก็มักจะเป็นโรคไตที่ไม่ได้ล้างไตอะไรมันก็เลยทำให้ความดันสูงมากไงแล้วก็หัวใจเอาชนะ ความดันไม่ได้ครับหัวใจก็เลยวายเริ่มมีน้ำท่วมปอดฉับพลันลักษณะที่เฉพาะก็คือเนี่ย bat wing bat wing มากถามว่าการให้ยาคืออะไรนะ เมื่อเราสามารถวินิจฉัยภาวะนี้ได้นะ acute pulmonary edema เนี่ยซึ่งเกิดจากความดันที่สูงมากครับเป็น hypertensive emergency นะยาที่คิดถึงนะครับที่ได้ผลดีสำหรับเคสพวกนี้ก็เป็นยาที่ชื่อว่า เอ็น ที จี ครับไนโตรกลีเซอรีนที่ให้ drip อะได้ผลดีมากถามว่าทำไมนะสาเหตุเพราะว่า เอ็น ที จี ครับเป็นไนเตรตไนโตรกลีเซอรีนนะครับมันทำให้หลอดเลือดขยายทั่วร่างกายเคยเห็นยาไอโซดิวไหมเวลาอมยาไอโซดิวใต้ลิ้นน่ะทำให้หลอดเลือดมันขยายใช่ไหมหลักการเดียวกันครับ เอ็น ที จี เนี่ยเป็นยาที่ขยายหลอดเลือดดำเป็นหลักนะครับถามว่ามันช่วยได้ยังไงอ่ะอ่ะย้อนภาพกลับมาดูคนไข้คนนี้มีภาวะที่หัวใจวายนะมีน้ำท่วมปอดจากการที่ที่ความดันมันสูงมาก เอ็น ที จี เป็นยาลดความดันประเภทหนึ่งนะแต่ว่ามันออกฤทธิ์ที่ตรงเส้นเลือดดำเป็นหลักมันทำให้เส้นเลือดดำมันขยายครับคือเคสนี้ดูตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราให้ยา เอ็น ที จี drip อะครับมันจะทำให้หลอดเลือดดำทั่วร่างกายขยายดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า preload มันก็จะน้อยลง preload คืออะไรนะอ่ะดูเส้นเลือดนะครับเห็นตรงนี้ไหมนี่คือหัวใจของคนเรานะครับหัวใจของคนเราแล้วก็หัวใจเนี่ยจะรับเลือดผมให้ดูภาพหัวใจดีกว่าต้องเข้าใจแต่ว่าให้จำคำหนึ่งก่อนนะ เอ็น ที จี ทำให้ preload มันน้อยลงเอาอันนี้ก่อนนะ concept นี้นะ เอ็น ที จี อ่ะยาลดความดันตัวนี้ทำให้ preload น้อยลงพอ preload น้อยลงเนี่ยเลือดในหัวใจมันก็จะลดลงไปด้วยนะก็เลยทำให้เลือดในปอดมันก็ลดลงด้วยอ่ะดูนะครับอันนี้ดูก่อนอันนี้คือหัวใจห้องขวานะครับหัวใจห้องขวาเลือดจากศีรษะจากร่างกายเนี่ยเลือดจากหัวเข้ามาทาง superior vena cava มาที่หัวใจห้องขวาเลือดจากขาเนี่ยเข้าทาง inferior vena cava ใช่ไหมก็เข้าสู่หัวใจห้องขวาเหมือนกันทีนี้ยา เอ็น ที จี ครับยาไนโตรกลีเซอรีนเนี่ยมันทำให้หลอดเลือดดำขยายเป็นหลักดังนั้นเนี่ยที่ขาหรือหัวเนี่ยมันขยายมากพอขยายมากเนี่ยตรงนี้ครับตรง inferior vena cava เส้นเลือดมันขยายมากดังนั้นเนี่ยเลือดจากขามันกลับเข้าสู่หัวใจได้ไหม มันก็ได้น้อยไงเพราะมันอยู่ที่ขาไงเลือดมันอยู่ที่ขา การที่เลือดมันอยู่ที่ขาเนี่ยมันเข้าสู่หัวใจได้น้อยเราเรียกว่า preload มันก็ลดลงไง preload หมายถึงก่อนที่มันจะเข้าหัวใจไงเพราะว่ายา เอ็น ที จี เนี่ยทำให้หลอดเลือดส่วนขาเนี่ยมันขยายครับเลือดจากขาเนี่ยก็เลยเข้าสู่หัวใจน้อยลงทีนี้พอเลือดเข้าสู่หัวใจน้อยลง เลือดไปไหนนะเลือดก็จะไปปอดน้อยลงไงคือตอนนี้ปอดมันแบบการจราจรคับคั่งมากรถติดมากเลยครับถ้าเราสามารถคือแบบอุ่นเนื้อไหมนึกออกไหมตรงนี้ปอดมีแต่เลือดนะครับข้างเต็มไปหมดเนี่ยถ้ามันยังเติมเข้าไปอีกครับแย่เลยปอดมันก็ไม่หายสักทีนึงพอเราให้ เอ็น ที จี นะความดันมันลดใช่ไหมครับเลือดมันก็จะไปปอดน้อยลงดังนั้นเนี่ยปอดมันก็ค่อยๆเคลียร์ตัวเองครับค่อยเอาเลือดออกไปจากปอดเนี่ยเข้าสู่หัวใจห้องซ้ายไปเลี้ยงร่างกายได้มากขึ้นมันเหมือนแบบเป็นการ ลดการจราจรที่คับคั่งอ่ะเพราะต่อมาเนี่ยมันมันทำให้ความดันลดได้ด้วยนะก็คือตรงนี้ aorta เห็นไหม aorta มันส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกายอ่ะพอเมื่อกี้ความดันคนไข้ต้องสองร้อยห้าสิบ aorta บอกสู้ไม่ไหวแล้วครับพอเราให้ เอ็น ที จี อ่ะหลอดเลือดส่วนปลายก็ขยายด้วยดังนั้นเนี่ยหัวใจก็จะสามารถที่จะสู้ความดันที่มันลดลงได้นะจะเห็นว่า เอ็น ที จี เป็นยาที่เหมาะมากเลยครับในคนไข้ที่เป็น acute pulmonary edema ที่มี hypertensive emergency นั่นเองนะครับ